หนุ่ม กรรชัยโพสต์ถึงประเด็นแชทเป็นคำสอนของพ่ออิคคิวเรื่องการคบผู้หญิงค่ะ ต้องบอกว่าสะเทือนใจมากๆกับการจากไปของน้องจีจี้นะคะ หญิงสาวอายุ ยี่สิบ ปีหลังแฟนหนุ่มอย่างนายภูมิพัฒน์อายุ สิบเก้า ปีค่ะ หรือว่าน้องอิคคิว นักเรียนเตรียมทหารชั้นปีที่สอง แฟนหนุ่ม ซึ่งเป็นถึงลูกชายนายทหารยศใหญ่จบชีวิตจากการตรวจสอบข้อมูลแล้ว พบว่าทางด้านของนายตำรวจโทภูมิพัฒน์แฟนหนุ่มของสาวจีจี้มีพฤติกรรมที่ชอบใช้ความรุนแรงค่ะ นอกจากนี้พบว่ามีข้อความแชทของจีจี้และรูปภาพระบุว่าถูกนายภูมิพัฒน์แฟนหนุ่มทำร้ายแบบรุนแรงบริเวณใบหน้าบวมช้ำ หนำซ้ำยังมีการส่งข้อความขู่ ล่าสุดชาวเน็ตเผยแชทนะคะที่อีคิวกับผู้เป็นพ่อก็คือทางด้านของพลเอกสมชายอดีตผู้ช่วยผบ.ทบ.โดยได้ส่งข้อความสั่งสอนลูกชายเรื่องการคบกับผู้หญิงว่า พ่อจะบอกคิวว่าพ่อตั้งปณิธานตั้งแต่ก่อนจะมีแฟนคนแรกเลยว่าพ่อจะแต่งงานกับผู้หญิงที่ยังไม่เคยผ่านใครมาก่อนเท่านั้น คิวจึงภูมิใจในตัวแม่ได้เลยว่าแม่มีพ่อเพียงคนเดียว และยังไม่เคยผ่านใครมาก่อน รวมทั้งไม่เคยผ่านใครๆมาตลอดชีวิตจนทุกวันนี้อาจจะเป็นความคิดที่คิวไม่เห็นด้วยก็ได้นะครับ เพราะยุคสมัยเปลี่ยนไป แต่พ่อก็ยังคงคิดของพ่ออย่างนี้ ถ้าคิวจะเห็นด้วยพ่อจะดีใจอย่างที่สุดเลย เพราะวันหนึ่งคิวเป็นผบ.ทบ.หรือผบ.อะไร มีคนนินทาภรรยาผบ.ว่าอย่างนั้นอย่างนี้ คิวจะอายเพื่อน อายเจ้านาย อายลูกน้องไหม ก็แล้วแต่คิวนะครับ ซึ่งหลังจากที่ฝ่ายอีคิวได้ส่งภาพแชทที่คุยกับพ่อให้แฟนสาวจีจี้ได้ดู ซึ่งทั้งคู่ก็พูดคุยโต้ตอบกัน โดยอีคิวบอกว่าแล้วให้ตูรู้สึกยังไง ตูน่ะไม่โอเคจริงๆ แต่นั่นจีจี้ตอบว่าโอเค นี่มันไม่ใช่ที่ของเราแล้วจริงๆ เอาเถิดเราจากกัน จากนี้แล้วจบเรื่องราวไว้เท่านี้เถอะ ทางด้านฝ่ายชายได้ตอบกลับมาว่าไม่อาย รักมานานแล้ว ท่ามกลางแฟนคลับก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมายนะคะว่าไม่ไหวค่ะ ความคิดขยะมาตั้งแต่รุ่นพ่อ ขยะมากๆ ศักดิ์ศรีมันค้ำคอ ทำไมปลูกฝังลูกแบบนี้ สถาบันครอบครัวนางเนี่ยแย่จริงๆ แทนที่จะสอนลูกให้มีความเป็นลูกผู้ชาย แทนที่จะสอนให้เกียรติคนอื่น ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะ ซึ่งทางด้านของล่าสุดนี้นะคะ ที่เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์จากภาพในแชทที่มีการเปิดเผยไป ล่าสุดหนุ่มกรรชัยเองก็ทนไม่ไหวโพสต์ทันทีว่า ล่าสุดผมได้คุยกับคุณแม่น้องจีเจถึงกรณีแชทที่มีการพูดคุยและเป็นประเด็นกันนะครับว่าเป็นแชทจริงหรือว่าแชทปลอม คุณแม่จีจี้ยืนยันกับผมว่าแชทนี้ น้องจีจี้ก็เคยนำมาให้คุณแม่ดูก่อนที่น้องจะเสียชีวิตประมาณหนึ่งปี เป็นข้อความเดียวกัน คุณแม่ได้ตั้งข้อสังเกตว่าฝ่ายชายน่าจะแคปและส่งต่อให้น้องจีจี้ดูตอนมีปัญหากันในรักครั้งนั้น ทางด้านจีจี้ก็ได้นำแชทนี้ส่งให้คุณแม่ดูเพื่อปรึกษา ให้กับคุณแม่ ทางด้านผู้ใกล้ชิดครอบครัวฝ่ายชายชี้แจงกับทีมข่าวโหนกระแสว่าไม่เคยมีแชทนี้หลุดออกมาจากครอบครัว และไม่ใช่แชทของพ่อฝ่ายชายแน่นอน ส่วนแชทนี้จะจริงหรือเท็จก็ต้องลองวิเคราะห์กันดูนะคะ งานนี้ค่ะเรียกได้ว่าคอมเมนต์นั้นสนั่นกันเลยทีเดียวค่ะ